ในกรณีนี้ทางเราก็ขออภัยที่นำภาพไม่ได้อ้างถึงแหล่งข้อมูลที่มาของภาพทำให้การนำเสนอไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนทำให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจกำกวมสงสัย
ต้องการให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัว S นะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัดเป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัว S จุดประสงค์คือแค่นั้นมาแถลงข่าวนะครับขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่รอบคอบครบถ้วนนะครับ
การตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น ในกรณีนี้ทางเราก็ขออภัยในประเด็นที่นำภาพไม่ได้อ้างถึงแหล่งข้อมูลที่มาของภาพทำให้การนำเสนอไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนทำให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจในภาพดังกล่าวกำกวมสงสัยแต่เจตนาจริงๆของเราในการนำภาพบาดแผล ดังกล่าวที่นำมาเปรียบเทียบจะนำเสนอให้เห็นลักษณะบาดแผลที่มีลักษณะคล้ายรูปตัว S เท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับการนำภาพมาเสนอ ดังกล่าวที่นำมาเสนอที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้นไม่ได้ทำให้ผลให้สาระสำคัญของคดีนั้น เปลี่ยนไปครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องใบพัดเรือ แต่มีการนำเสนอออกไปจะเข้าข่ายเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จไหมคะท่านคะ และในการดำเนินการตรงนี้ตำรวจจะมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องนี้ไหมคะ
ประเด็น ที่เมื่อกี้เนี่ยได้นำเสนอนะครับ ก็เป็นภาพที่เขานำเปรียบเทียบลักษณะบาดแผลนะครับ ให้ทีมงานอธิบายให้ฟังอีกทีครับ
เรานำภาพดังกล่าวขึ้นมานะครับเป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการให้สื่อเห็นว่าเป็นรูปตัว S นะครับว่าเป็นยังไงซึ่งบาดแผลรูปที่เกิดจากใบพัดเป็นภาพอื่นๆนะครับก็มีลักษณะตัว S จุดประสงค์คือแค่นั้นนะครับไม่มีเจตนาว่า บาดแผลในภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดจากใบพัด นะครับเท่าที่ได้มีการนำเสนอนะครับว่า บาดแผลอื่น สภาพศพหรือต่างเราไม่เคยมาเปิดเผยภาพก็ภาพหนึ่งรองนะครับในวันแถลงข่าวอะไรต่างๆแล้วก็เราบอกว่าเป็นสภาพเกี่ยวเรื่องมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายก็เรานำภาพที่มัน ดูลักษณะเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ภาพตัวนั้นนะสิ่งถึงนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าวนะครับขออภัยที่อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่ รอบคอบครบถ้วนนะครับ
รบกวนเปิดไมค์
ไม่ได้กระทบนะครับ เพราะว่า สาระสำคัญในคดีเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ
วิดีทัศน์วันนั้นยังมีอยู่ไหมครับ ช่วยเปิดช่วงนั้นให้ดูอีกสักรอบพร้อมๆกันเลยได้ไหมครับ ขออีกสักรอบหนึ่งเนี่ยวันนี้อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้ ทีมงานได้เตรียมมาไหมครับ
เพราะ